สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันในเพจแล้วก็ช่องทางของเถ้าแก่ใหม่นะฮะ ก็ ทุกเช้านะครับ คงไม่ทุกเช้าแหละ เอาเป็นว่าสะดวกวันไหนก็จะมาไลฟ์แล้วก็พูดคุยกันสบายๆนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยครับ ก็ ในแต่ละเช้านะ ผมก็จะมา คุยนะเรื่องของการลงทุนนะครับ แล้วก็นำข่าวข้อมูลอะไรต่างๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่เรียนแจ้งนะ ตอนนี้ผมเองก็ศึกษาในเรื่องของการลงทุนในส่วนของที่เป็นเงินสกุลดิจิทัลนะฮะ ในฝั่งของที่เป็นพวก บิตคอยน์อะไรต่างๆนะฮะ ก็จะนำข้อมูลนะจากที่ผมศึกษาส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ติดตามข่าวอะไรต่างๆนะ เราก็ดูแล้วเราก็หาโอกาสเนี่ยมาแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ในเรื่องการลงทุนในฝั่งของ Bitcoin นะ ในฝั่งของที่เป็นเงินคริปโตไปด้วยกันนะครับ วันนี้มีข้อมูล 2 อันที่น่าสนใจนะ ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผมเองแล้วก็นักลงทุนนะ ก็ว่าเพราะมันก็มีผลกับการขึ้นลงของราคาของ เจ้าพวกเงินคริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยนะ ไปดูในส่วนของที่ข่าวคราวนะ เรื่องของคุณ Elon Musk นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว Visa นะฮะเราลองมาดูกันก่อนครับว่าตอนนี้ราคาณวันนี้เนี่ย ของราคาเงินดิจิตอลเนี่ย ตอนนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ประมาณไหนยังไงนะครับ ตอนนี้ก็สักประมาณเวลา 8 โมงนะ 8 โมง 37 นาทีนะฮะ ราคาของเจ้า Bitcoin นะ Bitcoin เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ 1 เหรียญเนี่ยนะฮะ 1 เหรียญ Bitcoin ก็อยู่ที่ประมาณ 1,500,000 นะฮะ ก็ถ้าเราดูกราฟมันก็ นะช่วงปลายสัปดาห์นะ ช่วงปลายสัปดาห์ศุกร์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ตกลงมาเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อวานมันก็เริ่มตีขึ้นมานะ วันนี้เช้านี้นะ เปิดมาเช้านี้ก็ โดนกดลงมาอีกแล้วนะครับ ก็ตกลงมา ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเนี่ย ต่ำสุดเนี่ยก็อยู่สักประมาณล้านห้าโดยประมาณนะฮะ โดยล้านห้าโดยประมาณนะครับ เหรียญอื่นๆเป็นยังไงบ้าง ตัว Ethereum นะ Ethereum นะครับ ก่อนไปติดตามข่าวก็ทำนองเดียวกัน กราฟก็ใกล้เคียงกันนะ มันก็ตกลงมาช่วงปลายสัปดาห์นะครับ แล้วก็เมื่อวานก็เริ่มตีตื้นขึ้นมานะ เปิดมาเช้านี้นะ ก็ยังมีนะครับ โดนกดลงมาอีกนะครับ ลองดูสักตัว 2 ตัวนะครับ ตัว Bitkub Coin นะ Bitkub Coin นี่ผมอยู่ในกระดานเทรดของตัว Bitkub Coin นะฮะ ของ Bitkub เนาะนะฮะ ก็ ยังไม่ได้ไปตามเทรนด์ของอโนตนะ แต่ว่าเราก็ดูเนาะนะครับ มีขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ ไม่สูงจนเกินไป ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 15 นะ 26 บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งลองดูสิ ก็ทำนองเดียวกันนะฮะก็ถ้าเราสังเกตนะมันก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับช่วงปลายสัปดาห์ก็โดนกดลงมาแล้วก็โดนตีขึ้นมาเมื่อวานนะครับไล่ตีขึ้นมาแล้วเช้านี้เปิดมาก็ยังกดมาเหมือนเดิมนะครับมันคงมีข่าวหรือมีข้อมูลอะไรมาให้ทำให้เกิดภาวะอย่างนี้นะครับส่วนอื่นๆท่านก็อาจจะลองเข้าไปดูเพิ่มเติมเองนะครับในส่วนของ ตลาดนะนะครับกระดานนะครับมันมีหลายกระดานเนาะจะเป็นตัว Satangpro Bitkub หรือในส่วนของ Binance ต่างๆนะท่านก็ลองไปดูเพิ่มเติมดูนะครับส่วนวันนี้นะข้อมูลที่ผมศึกษาแล้วก็จั่วหัวมาก็คือในเรื่องของตัวทวิตนะฮะทวิตของคุณ Elon Musk นะฮะ Elon Musk เนี่ยก็มีผลกับการขึ้นลงของ Bitcoin นะครับขึ้นลงของค่าเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยเยอะแยะอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานฮะเป็นข้อมูลนะฮะต้องขอบคุณข้อมูลจากสยามบล็อกเชนนะผมก็ไปดูข้อมูลข่าวตรงนี้นะครับ เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวานเขาบอกทวิตของ Elon Musk เนี่ยส่งผลนะทำให้ในเรื่องของการเปิด node เหรียญของเหรียญ Doge นะครับซึ่งประมาณเดือนมีนาเมษาปีที่แล้วปีนี้แหละนะฮะก็เราได้เห็นการกระโดดขึ้นของเหรียญเจ้าตัว Doge ตรงนี้ขึ้นมานะครับก็บอกว่าส่งผลทำให้เกิด node ของเหรียญ Doge เนี่ยมีการอัปเกรดไปเป็นเวอร์ชันที่มีชื่อว่าเวอร์ชันของ 1.14.4 นะเป็นยังไงรายละเอียดนะรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ลองมาดูกันนะ ตัวนี้ครับนัก พัฒนา Dogecoin เนี่ยที่ใช้นามแฝงนะฮะใน Twitter เนี่ยที่มีชื่อว่า Dog with People People นะฮะ ได้เตือนในกลุ่มของ ชุมชนนะเกี่ยวกับการอัปเกรดของเจ้าตัว Dogecoin เนี่ยเป็น เวอร์ชันที่ 1.14 แล้วก็.4 นะครับล่าสุดนะได้รับการสนับสนุนนะฮะจากคุณ Elon Musk นะครับซึ่งเป็นมหาเศรษฐี รายใหญ่นะครับและเขาเองก็เป็นคนที่มีอิทธิพลนะครับกับเจ้าตัว Dogecoin เนี่ยมากนะครับ ถ้าท่านอยู่ในแวดวงนี้และติดตามข่าวนะคุณ Elon Musk เนี่ยครับบอกว่าชอบเจ้าเหรียญตัวนี้นะครับก็เลยทำให้เหรียญมัน ราคาเนี่ยกระโดดขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ763 node นะของ Dogecoin นะฮะได้รับการอัปเดตนะครับเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมานะ30 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคุณมาร์คนะครับคุณ Elon Musk เนี่ยก็ได้มีการทวิตนะครับ ความสำคัญเกี่ยวกับการอัปเกรดของ node Doge เนี่ยเวอร์ชันใหม่นะครับจะทำให้เครือข่ายในส่วนของตัวบล็อกเชนเองเนี่ย มันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำลงนะฮะ ก็ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะในเรื่องของธุรกิจทางด้านการเงินและที่สำคัญกว่าเวลาเราทำเรื่องของการ trading เรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆค่าธรรมเนียมเนาะถ้ามันต่ำมันก็ดีมันก็เป็นประโยชน์กับเรานะครับค่าน้ำน้อยเนาะค่าน้ำน้อยก็โอเคนะครับหลังจากนั้นครับก็มีผู้เปิดนะครับ node จำนวน763รายนะครับและก็ออกมามีการอัปเกรด node นะของพวกเขา ตามทวิตของ Dog with People ดังกล่าวนะครับ ถ้าลองไปติดตามข่าวดูเพิ่มเติมนะในเรื่องของตัว ข้อมูลนี้นะครับมันก็จะมีทวิตขึ้นมานะครับมีทวิตขึ้นมานะครับเจ้าทวิตเนี่ยเนื้อหานะทวิตเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ Elon Musk told me it important we upgrade our Dogecoin nodes นะครับ This will help secure the network and lower transaction fees นะฮะแล้วก็ในเรื่อง currently we are at 763 nodes and are making good progress นะครับก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะหรือไปตามในส่วนของที่เป็นทวิตนะของคุณด็อกวิสพรีเฟอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็นะในเมื่อในวันที่ 7 ที่ผ่านมาวันที่ 7 กันยายนนะราคาของเจ้าตัว Dogecoin เนี่ยก็มีการร่วงลงนะครับต่ำกว่าระดับนะระดับ 3 ดอลลาร์นะครับ 0.3 ดอลลาร์นะครับแต่ไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.22 ดอลลาร์นะครับพร้อมกับเจ้าตัว Bitcoin เองเนี่ยก็ต่ำลงนะตามที่เราเห็นนะฮะแล้วก็ดิ่งต่ำลงต่ำกว่า 50,000 ดอลลาร์นะครับนอกจากนี้ครับเขาก็ยังมีประเด็นนะประเด็นหนึ่งที่ผมอ่านแล้วเขาใช้คำพาดหัวได้ แล้วน่าสนใจดีนะครับเขาบอกว่า Elon Musk เนี่ยหัวเราะเยาะสื่อ <laughs> มันเป็นยังไงนะครับ วิลลี่มาคัสนะครับผู้ก่อตั้งของ Doge เนี่ยนะฮะได้แชร์ภาพนะครับ หน้าจอนะของการพาดหัวข่าวเกี่ยวกับ ที่เกี่ยวข้องกับทวิตนะล่าสุดของคุณ Elon Musk เนี่ยครับที่ชอบพูดถึงในส่วนของที่เป็นตัว Dogecoin บ่อยๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับสื่อแห่งนี้เนี่ยก็ได้พาดหัวข่าวนะเกี่ยวกับ Elon Musk นะ คิดว่านะเวลานั่นคือสกุลเงินที่ดีที่สุดนะ ของเจ้าไม่ใช่เจ้าตัว Dogecoin นะครับโดยอ้างอิงทวิตของ Elon Musk นะฮะ โอเคเขาบอกว่าไงฮะที่พาดหัวข่าว Elon Musk thinks time not Dogecoin is the ultimate currency นะฮะ นะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะเป็นข้อมูลข่าวนะที่อัปเดตมาเมื่อวานนะผมก็ไปลองดูข่าวในส่วนของตัวบล็อกเชนนะครับ ก็อาจจะมีผลนะกับการขึ้นลงนะฮะของ coin นะสกุลต่างๆนะโดยเฉพาะในส่วนของที่เป็นเจ้า Dogecoin นะครับใครเป็น FC ของ Dogecoin ใครเป็น FC ของ Elon Musk ก็ลองไปติดตามข่าวดูเพิ่มเติมนะไปติดตามข่าวดูเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า เราก็รู้กันนะครับในส่วนของลงทุนพวกนี้ มันเป็นไปตามข่าวส่วนหนึ่งนะแล้วก็ในเรื่องของ demand supply นะครับทีนี้เราพอพูดถึงเรื่องของ demand supply นะครับก็ต้องดูว่า ฝั่งของ ผู้ใช้นะครับถ้ามันมีเพิ่มขึ้นมันก็มีผลกระทบกับในเรื่องของราคา coin ต่างๆนะราคา coin ต่างๆเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะครับเมื่อมีความต้องการมากนะครับแต่ในส่วนของที่เป็นตัว กำลังการผลิตนะครับหรือในฝั่งของที่เป็นตัว supply นะครับหรือเหรียญนั้นมันมีจำกัดเพราะราคามันเพิ่มสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในมิตินี้ผมก็ไปตามอีกข่าวหนึ่งนะไปตามอีกข่าวหนึ่งเรื่องของวีซ่านะครับก็เป็นอัปเดตข้อมูลจากในส่วนของเว็บไซต์คริปโตสยามนะเว็บไซต์ของคริปโตสยามของวันที่น่าจะของวันที่ เขาลงมานะวันที่ 11 นะก็น่าจะเป็นในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่าวีซ่าเนี่ยวีซ่าก็คือบัตรนะบัตรวีซ่านะครับบัตรเครดิตนะครับ พร้อมเปิดใช้บริการนะทางด้านคริปโตในธนาคารของบราซิลนะนี่ก็เป็นบริษัทที่เขาเริ่มเปิดรับในส่วนของ ให้มีการใช้บัตรเครดิตเนี่ยในการที่จะซื้อขายสินค้าแล้วก็มีการตัดนะตัดผ่านเจ้าตัว ส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin นะครับรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับก็บอกวีซ่าเนี่ยซึ่งเป็นบริษัท ด้านบัตรเครดิตระดับโลกนะได้ออกมาประกาศนะครับว่ามีแผนเนาะในการที่จะ รวม solution ในเรื่องของการบริการของฝั่งของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ากับแพลตฟอร์มของธนาคารแบบดั้งเดิมนะคือดั้งเดิมก็ตัดผ่านลักษณะของดิจิตอลต่างๆนะครับทั้งนี้ครับก็มีในส่วนของที่เป็นรองประธานฝ่ายธุรกิจนะครับก็คือคุณ อิน อ่านว่าอะไรเนี่ย อีดูดูเหรอฮะน่าจะเป็นอีดูดูอีบรุตอะไรสักอย่างนะครับ ก็ ตำแหน่งเขาก็คือเป็นรองประธานฝ่ายของธุรกิจใหม่นะของวีซ่านะครับในประเทศบราซิลนะครับเขาได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่าบริษัทมีแผนในการที่จะพัฒนาในส่วนของที่เป็นตัวแอปพลิเคชันนะ เพื่อรวบรวม ธนาคารนะครับแบบดั้งเดิมนะครับเข้ากับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของที่เป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งจะทำให้ชาวบราซิลเนี่ยสามารถลงทุนนะในสกุลเงินดิจิตอลนะครับและในส่วนของที่เป็น ETF ภายในแพลตฟอร์มของธนาคารนะครับแบบที่ไม่มีตัวกลางอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอเขาเปิดตรงนี้ก็จำนวนผู้เล่นในตลาดหรือจำนวนผู้ซื้อในตลาดเนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะแล้วก็ มันก็ส่งผลกระทบนะส่งผลกระทบโดยตรงกับในส่วนของที่อย่างบอกก็คือในส่วนของราคานะครับ นอกจากนั้นครับ วีซ่านะก็ยังได้มีการประกาศนะครับว่ากำลังทำงานร่วมกับบริษัทระดับชาติหลายแห่งนะเพื่อออกในส่วนของที่เป็นบัตรคริปโตคราวนี้ออกเป็นบัตรคริปโตแล้วนะครับบริษัทเหล่านี้ครับได้แก่นะครับยกตัวอย่างนะครับก็เช่นตั้งแต่ของ Zero Bank นะครับ Alter Bank นะครับบริษัท Ripio นะซึ่งจะช่วยให้นะครับผู้ใช้เนี่ยสามารถในการที่จะเชื่อม ต่อเข้ากับบัญชีของธนาคารนะ เข้ากับบัญชีของธนาคารได้นะครับทั้งนี้ครับในส่วนของทางวีซ่าเนี่ยก็จะเปิดเผยครับว่ากำลังทำงาน กับในส่วนของที่เป็นบล็อกเชน แบบลักษณะของที่เป็น B2B นะครับ ที่จะช่วยในการที่จะชำระเงินระหว่างบริษัทต่างๆที่ใช้สัญญานะสัญญาอัจฉริยะนะครับ นอกจากนั้นครับทาง ในส่วนของ รองประธานฝ่ายนะของธุรกิจใหม่ของ Visa เนี่ยนะครับ เขาก็ยังเปิดเผยอีกว่านะครับ ในส่วนของระบบนะระบบที่อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบตอนนี้นะเขามีการพัฒนาแล้วนะครับอยู่ในเฟสของการที่จะทดสอบนะครับกับลูกค้าบางรายแล้วนะแล้วก็ในส่วนของบริษัทเนี่ยก็มีการประกาศนะครับในการเพิ่มเติมในเรื่องของการ ทำงานในส่วนนี้ในอนาคตนะครับระบบเนี่ยจะทำให้เกิดความโปร่งใสในเรื่องของการชำระเงินนะในระหว่างผู้ ให้บริการนะครับและก็ในฝั่งของที่เป็นซัพพลายเออร์นะซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่เข้าถึง ระบบนะครับเพื่อในการตรวจสอบการชำระเงินแล้วก็ในเรื่องของการฝากอีกด้วยนะครับก็คือ ระบบเนี่ยมันก็มีความโปร่งใสและก็ในเรื่องของ security นะครับซึ่งแน่นอนนี้เป็นจุดเด่นของเจ้าตัว blockchain และก็ในเรื่องของพวกเงินคริปโตพวกนี้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากนั้น นะครับ ทางวีซ่าเนี่ยเขาก็ทำอะไรอยู่ครับเขาได้เริ่มมีการทดสอบนะครับในเรื่องของการระบบการชำระเงินด้วย Bitcoin นะฮะโดยตรงเลยนะครับในประเทศบราซิลนะครับ นั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่าธุรกรรมเนี่ยจะได้รับการอนุญาตในเรื่องของการโอน Bitcoin นะครับไปยังบัญชีอื่นได้โดยตรงนะครับการรวมการชำระเงินนะครับในส่วนของที่เป็นตัว Bitcoin ได้ด้วยนะครับทำได้โดยตรงนะครับซึ่งเหล่านี้ครับจะช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการชำระเงินและในเรื่องของทำให้ไม่ต้องมีตัวกลางนะครับ ซึ่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะในส่วนของตัว CEO ของ Visa เนี่ยในประเทศบราซิลก็ได้กล่าวครับว่าคาดว่าในส่วนของฟังก์ชันนี้นะจะใช้งานได้นะจะใช้งานได้ในประเทศบราซิลในช่วง ในประเทศบราซิลนะครับและยังมีแนวคิดนะในการที่จะนำในส่วนของที่เป็น NFT นะครับ เข้ามาในประเทศบราซิลนะครับ ตอนนี้ครับวีซ่าก็ได้เปิดไปแล้วนะไปเปิดไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ที่ประเทศบราซิลนะ สองข่าวนี้นะครับมันก็มีผลกระทบนะมีผลกระทบกับในส่วนของตัวราคานะฮะอีลอน มัสก์เองเขาก็เป็นผู้มี ทรงอิทธิพลนะในตลาดนี้อยู่พอสมควรนะครับและการเพิ่มของ จำนวนผู้ใช้นะใน การใช้บัตรนะครับการใช้เงินตัวคริปโตนะที่ประเทศบราซิลก็ส่งผลกระทบโดยตรงนะฮะกับ ราคานะราคาที่ขึ้นลงนะราคาที่ขึ้นลงของ พวกเงินคริปโตเหล่านี้นะครับก็อัปเดตข้อมูลกันนะเพราะในส่วนของการลงทุนนะส่วนของการลงทุนของเงินคริปโตเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็คือในส่วนของตัว demand supply ต่างๆนะครับแล้วก็ที่มีผลกระทบโดยตรงนะแล้วก็รุนแรงก็คือในส่วนของที่เป็นข่าวกล่าวพวกนี้เพราะฉะนั้นเวลาลงทุนนะนอกจากดูข้อมูลในเรื่องของเทคนิคแล้วนะครับซึ่งเทคนิคเนี่ยผมเองก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายนะครับตอนนี้ก็ทำแค่ในเรื่องของการข้อมูลศึกษาข้อมูลในประเภทของข่าวอะไรต่างๆว่ามีผลกระทบกับในส่วนของอัตราการขึ้นลงมากน้อยขนาดไหนนะครับท่านก็ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็น่าจะติดตามข่าววันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้ราคาของเงิน ดิจิตอลไปถึงไหนแล้วนะครับก็โดนกดลงมาอีกแล้วเนาะโดนกดลงมาอีกแล้วนะครับลงไปแตะต่ำสุดเนี่ยเกือบตัว1.5 ล้านแล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปดูต่อนะครับน่าจะเป็นเวลาที่น่าเก็บอะไรระดับหนึ่งนะครับโอเคครับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูในตลาดต่อเพิ่มเติมนิดนึงครับวันนี้สวัสดีครับ